แข่งมึงว่าได้แข่งปะมึงว่าได้
โอเคแข่งแข่ง
ขึ้นยัง เปิดตาได้ด้วย นี่ไงขึ้นแล้ว แล้วก็เอาหน้ากูออกไป ใส่ valorant กูเข้ามาแทน เอา valorant กูเข้ามา นี่ก่อน เอานี่ออกก่อน แล้วก็เอา Display Capture เข้ามา นี่ไง นี่ลบออก มดก็ลบออก รอเพิ่มใหม่ เพิ่มใหม่ ไว้ตรงนี้ สลับภาพ ตรงนี้ เราเพิ่มรูปมดมา
แต่ว่าไม่มีใครเล่นแล้ว
มีอยู่นะ
ใคร เล่นสองคนดีกว่า
เอา
ตกลงมึงจะเล่นกับใครเนี่ยโอ้ ควยไอดิดไอควยไอดิด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วทุกคนเห็นไหมอ่ะมันเห็นกูไหมล่ะ
ควยไอนิด
เอ้ยมันเห็นกูมันเห็นกู
ใน YouTube อ่ะ
เออใน YouTube หนึ่งคนดูอยู่ขนาดนี้ใครอ่ะ ใครวะ
ตกลงมึงจะเล่นกับใครเนี่ยโอ้ แล้วมึงดูไอเล่นไปทั่วมั่วหมดดิดมึง
ควยไอ
เอ้ยแล้วเขาทำยังไงให้คนมาดูเยอะๆอ่ะ
แซลมอนจากนอร์เวย์ ลงตัวกับ